เข้มหัสวีร์เก่งทัชยะ นัท มีเรีย-น้อยวงภูร่วมททท ฉลองรับศักราชใหม่กับงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ วิจิตรอรุณ ผ่านพ้นไปแล้วอย่างงดงามอลังการสมการรอคอยค่ะสำหรับการร่วมฉลองส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในงาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ วิจิตรอรุณ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท ภายใต้แนวคิดวิจิตรอรุณ สร้างปรากฏการณ์ความวิจิตรการตาของแสงแรกแห่งอรุณรุ่งของกรุงสยาม พร้อมจัดเต็มการแสดงบนเวทีกลางน้ำ และการแสดงพลุสุดอลังการเบื้องหน้าพระปรางวัดอรุณ แลนด์มาร์คของประเทศไทย โดยมีนายกิติชาวดี เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเป็นประธานในพิธี การนับถอยหลังส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมด้วยนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์ผู้ว่าการททท นายสานนท์หวังสร้างบุญ รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร นายอภิชัยฉัตรเฉลิมกิจ รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยวททท และคณะผู้บริหารททท ให้เกียรติร่วมงานณสวนนาคราภิรมย์กรุงเทพมหานคร ไม่เพียงเท่านั้น ททท ยังจัดเต็มค่ำคืนแสนพิเศษด้วยเวทีกลางน้ำขนาดใหญ่สุดอลังการ พร้อม Light and Sound และเอฟเฟกต์สุดตระการตา ส่งมอบบรรยากาศแห่งความสุขและสนุกส่งท้ายปีด้วยการแสดงระดับโลกของวงซิมโฟนีออเคสตราบรรเลงร่วมกับโขน ซึ่งเป็นการแสดงสุดพิเศษแห่งเดียวในประเทศไทย รวมทั้งการแสดงของศิลปินชื่อดังได้แก่ น้อยกฤษดา นัท มีเรีย เก่งทัชยะ ติวเตอร์กรภัทร และเข้มหัสวีร์ ก่อนจะก้าวสู่ปีใหม่ไฮไลท์การแสดงพลุที่สวยงาม ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยายาวต่อเนื่องกว่า เจ็ด นาทีค่ะ โดยแบ่งเป็น เก้า องค์ประกอบด้วย อรุณรุ่ง อรุณแห่งศรัทธา รวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย ดินแดนแห่งความสุข สยามเมืองยิ้ม รุ่งอรุณแห่งการท่องเที่ยว แสงอรุณแห่งอิสระเสรี เจริญรุ่งโรจน์ และแสงอรุณแห่งความเชื่อ ศรัทธา ก้าวหน้า รอยยิ้ม สะท้อนสัญญาณแห่งการเริ่มต้นปีศักราช และส่งมอบความสุขต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมตลาดวิจิตรอรุณที่เนืองแน่นไปด้วยอาหารและเครื่องดื่ม ไม่เพียงเท่านี้ ปีนี้งาน Amazing Thailand Countdown สองพันยี่สิบสี่ วิจิตรอรุณของประเทศไทย ได้รับคัดเลือก ให้เป็นหนึ่งในกิจกรรมสำคัญและตัวแทนกิจกรรมเอกลักษณ์ของประเทศไทย ออกอากาศสดในช่อง New Year Eve Live ของ ซี เอ็น เอ็น International อีกด้วยค่ะ